สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับ มาดูทะเลหมอกสวยๆตอนเช้ากัน เห็นไหม แหม
ทยอย
นี่ครับ
มีเวลา
เราตื่นมาเช้าก็จะได้ประมาณนี้แหละ นี่ครับ
นี่
มีทีมงานเราอยู่แค่นี้เอง กับวิวสวยๆนะครับ ไม่ค่อยมีใครขึ้นมานะครับ อยู่ที่กม.25นะครับ
ระยอง
รถสามารถแบบ มาได้แบบสบายๆเลย แต่ว่าในช่วงที่ฝนตกตอนนี้เนี่ยรถเล็ก ทางอุทยานห้ามขึ้นมานะครับ มันมี ร่องลึกบางจุดนะอาจจะ เกิดอุบัติเหตุได้ แต่ถ้าเป็นรถ ปิกอัพที่ยกสูงไม่น่ามีปัญหานะครับ นี่ผมเองที่มาก็ คือไม่ได้มีข้อมูลว่าเฮ้ยที่นี่มีทะเลหมอกอะไรเลยนะ แต่รู้แค่ว่าเฮ้ยที่กม.25เนี่ยถ้าเราขึ้นมามันมีจุดกางเต็นท์แล้วก็ให้ชมวิว แล้วเผอิญว่ามาเมื่อวานนี้ก็มีฝนมีอะไรนะครับ เมื่อเช้าเนี่ย ก็ตื่นแต่นั้นก็ตี 5นะครับมันลุ้นขับขึ้นมา พอขึ้นมาถึงโอ้ มีทะเลหมอกด้วย
ออกแรงสำหรับบ้านเรา
ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆเลยครับ
แต่คุณภาพ
อุทยานแห่งชาติปางสีดาเห็นไหม อันนี้มันจะเป็นเขต ต้นน้ำ ปราจีนบุรีเลยนะครับ เมื่อวานนี่เสียงน้ำไหลแบบดังมากตอนเย็นเพราะมันมีฝนตกไง แต่เช้านี้เสียงน้ำไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ ไอเขาที่เราเห็นนี่คือเขาสมงนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นเขาต้นน้ำปราจีนบุรี ไหลลงไปนู่นแหละข้างล่างนู่นนะครับ ไปจนถึง จังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ไป ประจบพบเจอกันกับแม่น้ำสายไหนบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
ก็ ไป
นะครับ
แวะระหว่างทางง่วงก็ ซุก จอดปั๊มซุก ไม่เปิดราคาก็ซุกเปิดหน้าต่างเอา
ว้าว สวยงามมากเลยครับ ทางโน้นก็กำลังปั่นกาแฟกันใหญ่เลยนะ <laughs> จิบกาแฟไปพูดคุยกันสนทนากันไปครับ นี่คือสิ่งที่เราทำในวงกาแฟ คือต่างคนก็ต่างมานะครับ
เราทำมาแล้ว กว่าจะ
มาเจอกัน
ก็สุดท้ายก็คืออ่ะ
มิตรภาพในวงกาแฟครับตอนนี้
หามา
นี่ครับ แล้วก็มี
นอนต้องนอนสบาย
กา
ถ้ารถติดต้องนอนสบายนะอะไรอย่างเงี้ย
แฟ มาดริฟมาทานกันตอนเช้ากับบรรยากาศแบบนี้ โอ้ มันสุดยอดมากเลยอ่ะ
เป็นเตียงเราถือว่ามันเป็นเตียงเพื่อยกค่อมซุ้มล้อไม่งั้นอ่ะพื้นที่นอนจะน้อย
นู่น ยังไงนะครับ ใครที่จะมาเที่ยวนะ ปางสีดา
ได้ประมาณ
เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ
เซน
แล้วก็
140 150ก็เหลือ
ทะเลหมอก สวยไม่แพ้ที่อื่นนะครับ confirm ได้เลย
ข้างล่าง
ยังไงอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะครับ
เหลือข้างล่างที่อันนี้ก็